จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า โอ้โห เพลงนี้จะกลับมาอีกครั้งนึงแล้วทุกคน Academy Fantasia 2025-2026 เขามีประกาศออกมาแล้วครับ จากเพจของ AF เลยนะทุกคน ต้องบอกเลยว่าถ้าใครทันนะน้องบูจะต้อง happy มากๆครับผม นึกภาพการเดินลากกระเป๋าเข้าไปในบ้าน AF คนที่ตกรอบก็คือลากกระเป๋าออกมาจากบ้าน AF และเสียงของอาต้อยเศรษฐาทุกคนคือเป็นเสียงที่พวกเรานึกถึงแล้วก็คิดถึงใช่ไหมกับการที่อาต้อยประกาศว่าสุดยอดนักล่าฝันได้แก่ แล้วก็มาประกาศ AF อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะมันเป็นบรรยากาศที่แบบ happy มากๆ แล้วก็เพลงเปิดที่แบบจะเป็นบนทางเดินแห่งความฝันนี้แบบ คือมันจะกลับไปอีกครั้งแล้วทุกคน และแน่นอนว่าเป็นหนึ่งเรียลิตี้นะครับ ที่มีมาหลายซีซั่นมาก ๆ เลย ทุกคนจะได้ตามติดชีวิตของ AF อ่ะ คือเขาเข้าบ้าน AF ใช่ป่ะทำอาหารนอนมีกิจกรรมมีว่ายน้ำคือดูกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยเว้ย รอลุ้นมาก ๆ ครับกับรายละเอียดเพิ่มเติม คอยติดตามเลยนะ และแน่นอนสยามจะรอดูผ่านทาง True และที่สำคัญต้องรอดูรายละเอียดครับ ว่ามีการประกาศรับสมัครหรืออะไรไงหรือเขาคอยติดตามกันนะครับกับ Academy Fantasia